Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเล่นกับช่อง Brianna Secret ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะเด็กๆ
เมกาฮาร์เบอร์แลนด์ซีคอนบางแค
ชั้นสี่นะคะ วันนี้นะคะพี่ฝ้ายนะคะจะมาทำคลิปตามคำขอของเพื่อนๆทางบ้านค่ะ
คลิปอะไรคะ
คลิปเป็นแฟนกันหนึ่งวันค่ะ แต่พี่ฝ้ายมีกติกานะอ่าพี่ฝ้ายนะคะจะให้ทั้งสี่คนนะคะจับปิงปองนี่ค่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่าใครจะได้เป็นแฟนกับใครเอ่ย โอเคนะคะงั้นพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ใครจะเป็นคู่แรกนะคะที่จะมาจับปิงปองคะ
พี่เคสกับ
พี่ดา
สีส้มกับสีขาว
แม็กได้สีส้มนะคะพี่เคสได้สีขาวอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นอีกสองคนนะคะว่าจะได้เป็นแฟนกับใคร อ่าคราวนี้ตาบีกับ Google ค่ะ ลุ้นนะคะลุ้น
นี่ค่ะ
กำไว้ก่อนกำไว้ก่อนอย่าเพิ่งโชว์อย่าเพิ่งโชว์ อ่ะหนึ่งสองสาม
แช่เอา
นะ เดี๋ยวก่อนเขาจะเป็นแฟนกันยังไงอะเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วงานนี้จะทำแน่ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเด็กแต่ละคนนะคะแต่ละคู่เนี่ยเขาจะเป็นแฟนกันต้องทำอะไรกันบ้างอะ ไปกันเลยค่ะ
โอ้เป็นไงบ้างที่รักฮาร์เบอร์แลนด์สนุกมากเลย เดี๋ยวกลับบ้านไปซื้อน้ำมะนาวให้กิน
มาเร็วที่รักเราจะพาไปเล่น slider
น่ากลัวไหมคะ
ไม่น่ากลัวเลย
โอเคค่ะ
ไปกันเลย ที่รักที่รักโอเคไหม
โอเคค่ะ
สนุกเนอะ
สนุกมากเลยค่ะ
ไปกันดีกว่า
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 โอ้ยที่รักที่รักไปไหนไหมที่รักเดี๋ยวเดี๋ยวที่รักไปเลยไหมเนี่ย
โอ้ยเจ็บ
ไปเลยไหมที่รักไปเลยไหม
เจ็บ เออ
โอเคโอเค
โอเค
ได้นะเมื่อกี้ได้ปะห้ามนะให้ขอขอรอบ
ได้ได้
เอ้
ดึงเขาขึ้นหน่อย
ยชอบ อ่ะฮะ
ดึงเขาขึ้น
ไม่ ไอ้วูเล่นมาที่รักลุกขึ้นมา
ที่รัก
เฮ้ยอย่า
ไปเราไปเล่นเครื่องเล่นต่อ
ไปอีกเหรอ
ไป
เออไปก็ไป
ที่รักจะพาไปไหนเนี่ยคะ
อืมปิดตาไว้ปิดตาปิดตา
ปิดตาไว้
ทำไม
เอาไปทางนี้
ไม่ไม่ทำไมที่ทำไมที่รักสูงจังเลยเนี่ย
อ๋อ อ๋อพอดีว่าสูง
อ้าวที่รักที่รักมาแล้วมาแล้วต้องปิดปิดตาปิดตา
เอาปิดตาด้วย
เนี่ยปิดตาปิดตา ปิดตาปิดตา
ปิดตา
โอ้โอ้เปิดตาได้แล้วจ้า
โอ้ เฮ้ย
บอลยักษ์
บอลยักษ์ หนึ่งสองสาม
ขึ้นเลยจ้ะที่รัก
ที่รักพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
นับสามสองหนึ่งให้หน่อยได้ไหม
โอเค ทำไมอ่ะที่รัก
เอ้ยไม่เป็นไรอยากรู้เฉยๆว่าจะไปตอนไหนไง
ที่รัก
ที่รักเป็นอะไรไหมอุ้ยเจ็บจังเลยค่ะเนี่ย
เป็นอะไรไหมที่รัก
เจ็บ
เจ็บ
เฮ้ยทุกคน
ทำไม ทำไม
ที่รักที่รักเป็นผู้ชาย
เออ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 
Brianna.
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆมีแฟนครั้งแรกรู้สึกสนุกตื่นเต้นไหมคะ
สนุกค่ะ
ขอสองคนนี้ละคะ
เหนื่อยครับเพราะว่าที่นี่กว้างมากครับ
โอ้ก็ใช่สิคะเพราะว่าที่เนี่ยเป็นสนามเด็กเล่นในรอบที่ใหญ่ติดอันดับหนึ่งในสามของโลกเลยนะ เขามีถึงหกโซนเลยเด็กๆจะบอกให้เราก็เล่นกันทั้งวันก็ไม่หมดใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
และถ้าเพื่อนๆอยากมาสนุกเหมือนพวกเราจะมาได้ที่ไหนคะเด็กๆ
เมกาฮาร์เบอร์แลนด์ซีคอนบางแค
ใช่แล้วค่ะตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้าซีคอนบางแคชั้นสี่หน้าแกรนด์ อี จี วี ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Brianna's Club นะคะ บ๊ายบาย